การบอกรักใครสักคนหรืออะไรสักอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าเพราะอะไรที่ทำให้เด็กๆเหล่านี้บอกรักออกมาได้ แล้วเป็นการบอกกับสัตว์มากมายเหล่านี้ซะด้วย เราจะรู้คำตอบนี้กันใน
หนูรักสัตว์ ต่อกันนะ
ภารกิจหนูรักสัตว์ของน้องๆวันนี้ก็คือต้องเดินทางไปหาคุณตะโขงครับ
นะคะทุกเจ้าคนนี้
ฮะ
เอาคนใหม่
โอ้ยน้องกวินจะต้องเดินทางโดยรถพ่วงเพื่อไปหาคุณตะโขงด้วยครับ
รถไฟมาแล้ว
ใช่ถูกต้อง
ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ
อ้าวใจเย็นๆสิครับรอให้รถจอดสนิทก่อนเอาขึ้นเลยเรียบร้อยนั่นแหละครับแล้วน้องกวินของเราก็ได้ขึ้นรถแล้วล่ะ ว่าแต่ว่าวันนี้เราจะไปดูสัตว์อะไรกันนะ
ตาขมตาขม
ตะโขงไม่ใช่ตะขมแหมผิดแล้วล่ะน้องกวิน
ต้องอยากดูของเล่นอ่ะ
โอ้โหของเล่นกับตะโขงตะโขงน่าสนใจกว่าเยอะแหม ทำเนียนซะปิ๊บเลย <laughs> เห็นของเล่นแล้วเปลี่ยนเรื่องเลยนะน้องกวิน เจ้าตะโขงเนี่ยนะครับพบกระจายพันธุ์อยู่ในคาบสมุทรมาลายูแล้วก็ภูมิภาคอินโดจีนเช่นไทยมาเลเซีย เวียดนามบอร์เนียวสุมาตราและพบถึงทางตอนเหนือของออสเตรเลียเลยนะครับ โดยมักอาศัยอยู่บริเวณปากแม่น้ำที่เป็นน้ำกร่อยหรือแถวแถวป่าชายเลนครับแม้จะมีลำตัวที่ใหญ่ว่าแต่ว่าด้วยรูปทรงของปากที่เรียวเล็กทำให้เจ้าตะโขงเนี่ยสามารถกินอาหารได้เพียงไม่กี่ประเภทอย่างเช่นปลาตัวเล็กๆล่ะครับ ตอนนี้เราไปแอบดูน้องกวินดีกว่าว่าน้องกวินเจอคุณตะโขงหรือยัง
ผมเห็นแล้ว
อ้าวไอเห็นแล้วเนี่ยดูอะไรอยู่ครับ
ก็ยังดูอยู่
บอกหน่อยสิ
ไปไหนเนี่ย
อ้าว ก็ไปดูคุณตะโขงไงครับ
จอดหน่อยได้ไหมอ่ะ
แหม เห็นของเล่นปุ๊บโดนสะกดจิตปั๊บเลยนะครับแหม อยากเล่นใช่ไหม
เฮ้ยอยากเล่นด้วยเนี่ย
อ้าวแหม นี่แกล้งแซวเล่นๆนะครับน้องกวินตะโขงครับตะโขงท่องเอาไว้ภารกิจของเราวันนี้ต้องไปหาคุณตะโขงครับน้องกวิน นี่เจ้าตัวนี้แหละครับที่น้องกวินต้องไปหา อ้าวชูนิ้วอย่างเงี้ยสู้ตายใช่ไหมครับ
ตะของก็ไม่รู้อ่ะ
ปวดหัวเติบปวดหัวเติบแหมสุดคำบรรยายเลยครับคุณผู้ชมเด็กก็คือเด็กอะครับเห็นของเล่นไม่ได้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับ ตะโขงหรือว่าจระเข้ปากกระทุ่งเหวหรือตะโขงมาลายูเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ในอันดับจระเข้มีลำตัวขนาดปานกลางความยาวเต็มที่ประมาณ 2.8 ถึง 3 เมตรปากแหลมเรียวยาวมากแต่ไม่มีก้อนเนื้อตอนปลายจมูกเหมือนตะโขงอินเดียมีแถบสีดำพาดขวางลำตัวและหางครับน้องกวินตกลงว่าวันนี้ภารกิจของเราต้องไปหาสัตว์อะไรเอ่ย โอ้ ยได้ฟังแล้วสิ่งที่อยากฟังชื่นใจจริงๆคุณตะโขงเขารอน้องกวินอยู่นะครับ
แล้วมันจะมากอดหรือเปล่า
โอ้ยมันไม่มาก่อนแล้วครับน้องกวิน
แล้วมันจะมาทำอะไรอ่ะมันอ้าปากเพื่อมาจะกินอ่ะ แล้วทำไม เขาไม่มีจมูกอ่ะ เขาไม่มีจมูกเลยเขาต้องหายใจกับปาก แปลว่ามีขี้มูกเยอะเลย มีขี้มูกติดแปลว่าเลยเขาก็หายใจกับปากใช่ไหม
ฟังไม่ทันครับเอาเป็นว่าคุณตะโขงเขาน่าสงสาร น่าสงสารมากครับน้องกวิน
ใช่
และคุณตะโขงเนี่ยเขาไม่ทำร้ายคนหรอกครับเพราะว่ามันกินไม่ได้
แล้วทำไมมันไม่กินอ่ะ
โอ้ว่าเพราะปากเขาเล็กไงครับเขากินแต่ปลาตัวเล็กๆเขาไม่สามารถกินน้องกวินได้หรอกเพราะว่าน้องกวินน่ะตัวโต
มันกินปลาตัวเล็กๆอ่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะครับและตอนนี้สถานภาพในธรรมชาติของคุณตะโขงนับว่าใกล้สูญพันธุ์มากแล้วนะครับน้องๆเพราะฉะนั้นห้ามทำร้ายคุณตะโขงเด็ดขาดนะครับ น้องๆต้องช่วยกันดูแลและรักษาคุณตะโขงให้อยู่กับเราไปนานๆนะครับ
จอดแล้วเนี่ย ไม่ใช่เพื่อนกวินนะ